อยู่ตึกสูงริมทางในทุกลำเนา มีเสียงเพลงขับขาน เบิกบานรื่นรมหรือว่าตรมเศร้า เป็นท่วงทำนองที่คล้องจองใจเรา เป็นเรื่องราวที่คล้ายกับเราดังเงา บทเพลงคลายเหงาให้ชีวิต
ชิงช้าสวรรค์รอบชิงบัลลังก์วันนี้พบกับการประชันของอีกสามโรงเรียนในโจทย์เพลงเร็ว
ลมยังครางครวนพาใจปวนปั่นหนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอนคนคนคู่ไปกี่คารมก็พ้นคู่ไปเสกและสันมาซะจนหัวใจระทกระทวย โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาโยกมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ไผบ่ฮักก็สร้างหัวอย่าใส่ใจ
โรงเรียนใดจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสอง
สนับสนุนโดยเงินชโยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ กับการประกวดวงดนตรีลูกทุ่งระดับมัธยมศึกษาค่ะ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมทุนการศึกษา หนึ่งล้านบาท การแข่งขันรอบที่สามนี้นะคะ ในรอบชิงบัลลังก์ค่ะ กับการค้นหา สาม โรงเรียนสุดท้ายที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปค่ะ และแน่นอนนะคะ ยังอยู่คณะกรรมการของเรานะคะ ในโค้งสุดท้ายนี้แล้วแน่นอนว่า โอ้โห เข้มข้นน่าดู ครูเทียมชุติเดช ครูสลาคุณวุฒิ และครูหนึ่งจักรวาลค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
โค้งสุดท้ายแล้วสามโรงเรียนสุดท้ายในวันนี้
ค่ะ
ใครจะได้นั่งบัลลังก์แล้วใครจะเข้าไปชิงแชมป์ของชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสอง ครูสลาก่อนแล้วกัน กดดันไหมครูกดดันในตัวครูเองไหมในการตัดสินนะครับ
จริงๆไม่ว่าจะเป็นโค้งแรกหรือโค้งสุดท้ายเนี่ย
ครับ
ถ้าถามปริมาณความกดดันเนี่ยเท่ากันนะครับ
โอ้โห
แต่ว่าในโค้งสุดท้ายนี่มันอาจจะต้องเพิ่มความละเอียดละออมากยิ่งขึ้น แล้วก็อยากจะทำความเข้าใจถึงพี่น้องที่ดูอยู่ทั้งบ้านเหมือนกันว่าการตัดสินอยู่ในสามส่วน ร้องเต้นเล่นดนตรี บางครั้งเวลาดูรวมๆเนี่ยมันอาจจะเห็นชัดเจนก็คือก็คือคนร้อง แต่บางทีในรายละเอียดบางทีการเต้นการเล่นดนตรีมีรายละเอียดที่ คณะกรรมการเองก็กังวลใจว่า ชาวบ้านจะเข้าใจอย่างที่เราเข้าใจหรือไม่
ค่ะ
ครับ
นะครับ แต่นั่นไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ แต่เรื่องที่หนักที่สุดก็คือการเคารพหัวใจของเด็กๆและครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวข้อง เรารู้ว่าหนักมากเหนื่อยมากกว่าจะมาถึงตรงนี้ เพราะฉะนั้นทุกการตัดสินจึงเต็มไปด้วยความระมัดระวัง เพื่อที่จะให้ผลออกมาให้แม่นยำที่สุดครับ
โอ้โห ชัดเลยนะครับ
ครูเทียมขาในเรื่องของการเต้นในสัปดาห์นี้ล่ะคะครูคิดว่าจะเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆการพัฒนาก้าวเดินแต่ละก้าวของน้อง เราไม่ต้องไปดูที่ไหนดูแต่ละรอบที่น้องเดินขึ้นมา มันมีแต่สิ่งที่ดีๆเพิ่มขึ้นมา
ครับ
แต่บอกว่าอันไหนสวยกว่ากันดีกว่ากัน มันแทบจะหาสิ่งเส้นอันนั้นไม่ได้เลย
ครับ
มีแค่เสน่ห์ครูเลยใช้คำว่าเสน่ห์น่าจับตามองและน่าสนใจเพราะสิ่งที่มันแฝงไว้ในโชว์ทั้งหมดมันคือวัฒนธรรมและความงดงามกับคำว่าลูกทุ่งนะฮะสิ่งที่ครูตัดสินเนี่ยใครจะบอกว่าครูพูดนู่นพูดนี่แต่จริงหัวใจล้วนๆครับกับครูคนนี้ครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ทั้งเรื่องดนตรีแล้วครับครูหนึ่งครับ
ผมชื่นใจกับเด็กเด็กไทยในยุคนี้มากไม่น่าเชื่อว่าเด็กมัธยมอายุแค่นี้เล่นดนตรีได้ขนาดนี้การแข่งขันมันมีแค่ถูกต้องกับถูกใจครับสมมุติถ้าเราถูกต้องของเราคนดูอาจจะไม่ถูกใจก็ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราตัดเรื่องพวกนี้ออกไปอ่ะเราดูด้วยความบันเทิงอ่ะแต่ผมชื่นใจนะว่าเด็กเด็กสมัยนี้ชมด้วยใจจริงเลยว่าหัวใจเขาใหญ่มากเขาต้องใช้เวลาแค่ไหนในการซ้อมดนตรีให้ได้ขนาดเนี้ยขอชื่นชมจริงๆครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
จริงๆคนที่ตัดสินคนเนี่ยมันลำบากใจหมดนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมต้องใช้เกณฑ์ที่นอกจากมาตรฐานแล้วผมมั่นใจว่าครูบาอาจารย์ทั้งสามท่านมีความยุติธรรมและถูกต้องผมมั่นใจของผมอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อีกสามโรงเรียนในวันนี้เราต้องมารอชมกันค่ะ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะคะ ขอสรุปลำดับกันนิดนึงนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ เริ่มที่โรงเรียนเชียงกลมวิทยาจากจังหวัดเลยค่ะ มีอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนนค่ะ
อยู่ในบัลลังก์ที่หนึ่ง
และโรงเรียนเทศบาลสี่พ่อชำจากจังหวัดนครราชสีมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนค่ะ
อยู่บัลลังก์ที่สอง
และตามมาด้วยนะคะ โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์จากจังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คะแนนค่ะ
บัลลังก์ที่สามครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะได้รู้กันนะคะ ว่าอีกสามโรงเรียนที่จะทำการแข่งขันในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ขอเชิญโรงเรียนที่สี่เลยนะคะ โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมจากจังหวัดบุรีรัมย์น้องเค้กค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญตรงนี้เลย
น้องเค้กขาวันนี้เตรียมบทเพลงอะไรมาในการทำการแข่งขันคะ
ชื่อบทเพลงว่าวอนลมฝากรักค่ะ
วอนลมฝากรัก
โอ้
โอ้
โอ้โหพวกคุณสลายยิ้มยิ้ม
ครูสลาขา
วอนลมฝากแล้วก็เป็นอีกเพลงที่มีจังหวะอยู่ในโหมดของจังหวะภารตะเหมือนกันนะฮะแต่อาจจะคลี่คลายลงมาจากเทศบาลสี่อยู่พอสมควรเพลงนี้เป็นเพลงดังครับ
ครับ
สมัยนั้นอิทธิพลหนังอินเดียเข้ามาฉายในเมืองไทยก็จะมีเพลงประกอบแล้วครูบาอาจารย์ที่เป็นครูเพลงก็จะเอาทำนองจากเพลงอินเดียในหนังอินเดียมาแต่งเป็นเพลงไทยเพลงนี้จะมีเสน่ห์เฉพาะตัวของเขาอยู่มีความยากเฉพาะตัวมีเสน่ห์เฉพาะตัวน้องเค้กเด่นอยู่แล้วกับการเล่าเรื่องและวันนี้จะพิสูจน์ว่านอกจากเล่าเรื่องแล้วไปกับจังหวะโจ๊ะโจ๊ะได้ดีแค่ไหนรอพิสูจน์ครับ
ค่ะ
อื
ขอบคุณค่ะ
เอาแล้ว
โอ้
พร้อมไหมลูกเค้ก
พร้อมค่ะ
โอ้โหแค่ฟังรู้สึกมั่นใจสู้ๆนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมการแสดงของน้องๆค่ะจากโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมจากจังหวัดบุรีรัมย์สักครู่เดียวค่ะ
เพราะรักในเพลงลูกทุ่ง ที่อยู่ในกรุงอยู่นาหรือป่าเขา